เอาครับเกมเริ่มแล้วครับเอกภพออกบอลทางซ้ายครับ กัปตันสุชนสงวนดีเปิดบอลเข้ามาโอ้บอลออกมาทางขวาครับสราวุธ ธนฤทธิ์ สราวุธยิงลูก ตบกลับมาให้กับทางธนกรยิงลงบอลข้ามคานไปจังหวะลุ้นครั้งแรกของทางทีมเยือนสมุทรสาคร FC ครับ ปินจับบอลได้มองหาเพื่อออกมาทางซ้ายไปที่สุชนสงวนดีสุชนคอสบอลมาลูกนี้ บอลไปเข้ามือที่ปิยวัฒน์อินทรพิมพ์อีกครับ หาบอลได้ที่สุภวิทย์ ไปได้ลูกนี้เปิดยาวให้ปิ้นกระโดดลูกนี้บอลโอ้โหข้ามคานครับสุภวิทย์ ยิงลูกนี้โอ้โหกดเต่าแรกครับลองยิงเองเลยครับ นี่ครับมาอีกแล้วครับฟาริสลองยิงไกลลูกนี้บอลยังไปเข้ามือปิยวัฒน์อินทรพิมพ์นะเอาบอลมาเข้าทางปิ้นจับบอลให้กับสุภวิทย์โดน แล้วก็เป็นธรรมจับบอลแล้วลองยิงลูกนี้โอ้ ข้ามคานครับวางบอลขึ้นมาให้กับทางปิ้นพลิกหนีอ้าวมันยังได้ครับปิ้นมองหาเพื่อนคืนเข้าฟางสุภวิทย์แต่งบอลแล้วก็ให้เดียโก้ลูกนี้แต่ว่าบอลลึกไปเข้ามือปิยวัฒน์นะครับผม สุภวิทย์ได้บอลยกมาลูกนี้สวยครับสุภวิทย์ เปิดมาให้ปิ้นโลูกนี้แต่ว่าบอลไปที่ปิยวัฒน์โอ้
จังหวะนี้ครับเจษฎากรวางขึ้นมาทางขวาให้ภัทรพลจ่ายเข้าไปด้านในลูกนี้เป็นเดียโก้ครับโอ้ ได้จนได้ครับนาทีบาปครับโอ้โหสำหรับเดียโก้ครับทดเวลาบาดเจ็บพอดีแม่ ใส่สักหน่อยครับประตูนี้เนี่ยต้องบอกว่าทำได้ดีครับ
ปางยองโอแข็งแกร่งครับอ้าวพาบอลแหวกมาเองครับขึ้นมาทางนี้ยิงเลยครับแล้วก็ลุยครับ เกือบเข้าครับ
จังหวะนี้มันลุ้นกันครับเป็น Thai Union Samutsakhon โอ้โห เกือบได้ประตูตีเสมอครับจังหวะนี้พลาดครับ
จับบอลยาวไปครับโดนเจาะมาลูกนี้ ทางนี่ครับโอ้ยได้เซฟแม่เป็นทางสลาวุธครับสิริกรยังไม่เคลียร์แล้วโดนลูกนี้ก็โอ้โหออกหลังไปครับ บังไม่ได้ครับเอกภพสนิทวงศ์ เดินเครื่องมาแล้วครับปาร์คไม่ลงแล้วครับปาร์คเติมขึ้นมาให้กับทางสุภวิทย์ออกทางซ้ายแล้วก็ปาดบอลเข้ามาโอ้ลูกนี้
เอกภพครับจะเป็นผู้เตะเข้ามา
วางมาที่เสาแรกขึ้นโหม่งลูกนี้โอ้ยเจษฎากรเหมแดง บอลข้ามคานไปครับ อ่ะต่อครับ ธีรศักดิ์กายสิทธิ์วางบอลมาจับบอลลูกนี้แล้วก็ยังได้อยู่ครับทางสราวุธเปิดมาเข้ากลางบอลไปเข้ามือของสิทธิกรกล่ำใส แล้วเล่นเร็วลูกนี้มาแล้วครับเอกภพมาให้กับชัดชัยดวงนภัสชัดชัยตบเข้าขวายิงเลยครับลูกนี้เอ้าบอลถึงเดียโก้เปิดให้ปิ้นจิ้มไปแล้วเรียบร้อยครับผม2-0นาที68จากปรินอาร์มปองซ่าและเป็นลูกที่4ของเขาในฤดูกาลนี้ไปแล้วครับผม
แม่ ขอสักหน่อยครับดีลาแดนโชว์นิดนึงครับกาหน้าแดนครับปีนัมปองซ่าครับ
เดียโก้ สับขาหลอกให้กับทางมัทรพล ตบกลับหลังเดียโก้เปิดมาให้ปิ้นโป่งลูกนี้อ้าวแล้วเข้าประตูหรือเปล่าครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผมประตูที่2ของปิ้นอัมปองซ่านาที70ครับบอลข้ามเส้นไปแล้วครับโอ้โห ผู้ช่วยผู้ตัดสินที่2อย่างอนุพงษ์ดวงศรียกธงให้เป็นลูกฟาริดให้กับทางนี่ครับสุชนต่างปอบวางบอลลูกนี้บอลชันแลบแล้วก็เป็นเดียโก้นะที่เรียบร้อยครับผมโอ้โห4-0และเป็นเดียโก้นี่จมูกไวสัญชาตญาณดีมากครับประตูที่2ในเกมนี้ของเดียโก้ซิวาครับโอ้โห อุทัยธานีนำ4-0ได้ที่74ครับดูครับนำปีก็ไม่พอเดียโก้ชิปบอลมาลูกนี้ปิ้นตามไป อ้าวไปฟาวครับปิ้นได้บอลแล้วก็ตบมาให้พัชรพลยิงด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับผม5-0ไปแล้วครับผมอุทัยธานี
โอ้โห
นาทีที่77ครับพัชรพล